การอพยพชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในเมืองหยาอันมณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเป็นไปอย่างยากลำบากโดยเฉพาะพื้นที่หุบเขาที่เต็มไปด้วยอุปสรรคทีมกู้ภัยจากเมืองหยาอันต้องเดินเท้าเข้าไปลำเลียงชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวในหมู่บ้านเหย่จิ้นอำเภอสือเหมียนไปยังพื้นที่ปลอดภัยในหมู่บ้านไอ้กัวพวกเขาพบว่าไม่สามารถพาชายชราวัย เจ็ดสิบ ปีซึ่งป่วยเป็นอัมพาตคนหนึ่งข้ามถนนที่ถูกตัดขาดระหว่างภูเขาได้เจ้าหน้าที่แก้ปัญหาแบบไม่ลังเลรีบทอดตัวลงบนพื้นดินเพื่อใช้ร่างกายตัวเองสร้างเป็นสะพานมนุษย์ทันทีค่ะลองจินตนาการดูนะคะว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนเมื่อเราต้องรับน้ำหนักจากคนที่แบกของหนักแล้วก็ย่ำเท้าลงบนตัวเรานับถือใจพี่ๆกู้ภัยเหล่านี้จริงๆค่ะ ทีมกู้ภัยมากกว่า สามสิบ คนเริ่มปฏิบัติการช่วยเหลือชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งแต่เช้ามืดจนถึงเย็นย่ำเป็นเวลา สาม วันเต็มๆจนชาวบ้านกว่า สองร้อย คนที่ติดอยู่ในพื้นที่ประสบเหตุทั้งหมดได้รับการเคลื่อนย้ายอย่างปลอดภัยค่ะ เส้นทางอพยพผู้ประสบภัยแต่ละจุดล้วนแต่มีอุปสรรคการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเป็นไปอย่างยากลำบากมากต้องปีนเขาเพื่อประคองตัวเองและนำพาผู้ป่วยลงมาพร้อมๆกันอย่างในคลิปนี้บันทึกภาพเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เชือกอพยพประชาชนเก้ารายที่ติดค้างในพื้นที่ดินถล่มในอำเภอหลูติ้งมณฑลเสฉวนรายงานระบุว่าหนึ่งในผู้สูงอายุที่บาดเจ็บสาหัสมีอาการคงที่แล้วโดยเจ้าหน้าที่ได้ให้ความสำคัญกับกลุ่มเสี่ยงอย่างผู้สูงอายุเด็กและผู้หญิงเป็นลำดับแรกๆขณะที่ทำงานกู้ภัยค่ะ สำหรับความคืบหน้าของการกู้ภัยเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดหก หน่วยงานท้องถิ่นมณฑลเสฉวนรายงานยอดผู้เสียชีวิตที่อำเภอหลูติ้งเพิ่มเป็น แปดสิบแปด รายขณะที่ยังคงมีผู้สูญหายอีก สามสิบ ราย สำนักงานใหญ่ด้านการกู้ภัยระบุว่าอำเภอหลูติ้งในแคว้นปกครองตนเองการจือ กลุ่มชาติพันธุ์ทิเบตพบผู้เสียชีวิต ห้าสิบ รายขณะที่อำเภอสือเหมียนในเมืองหยาอันพบผู้เสียชีวิต สามสิบแปด รายเมื่อนับถึงเที่ยงของวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนจำนวนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรวมๆแล้วมากกว่า สี่ร้อย รายซึ่งรวมถึงผู้ที่อยู่ในภาวะวิกฤต สิบเอ็ด รายและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส สามสิบแปด รายค่ะ แม้ว่าแผ่นดินไหวจะหยุดลงแล้วแต่เหล่าคนงานก่อสร้างต้องใช้รถขุดดินเร่งขุดหินและดินที่ปิดกั้นทางสัญจรบริเวณหน้าผาเพื่อเปิดทางสำหรับงานค้นหาและกู้ภัยในมณฑลเสฉวนคนงานฟื้นฟูถนนความยาว หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรซึ่งเชื่อมโยงจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวที่ตำบลโมซีกับจุดชมวิวไห่หลัวโกและสร้างทางสัญจรใหม่ยาว สองร้อย เมตรไปยังหมู่บ้านที่ถูกตัดขาดเนื่องจากถนนที่ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังได้จัดส่งน้ำดื่มอาหารยาและอุปกรณ์บรรเทาทุกข์อื่นๆให้กับชาวบ้านในพื้นที่โดยการแบกสิ่งของบรรเทาทุกข์ด้วยการเดินเท้าเข้าไปเพียงอย่างเดียวค่ะงานนี้ต้องชื่นชมกู้ภัยจีนที่ทำงานด้วยใจแข่งกับเวลาและไม่ละทิ้งภารกิจค่ะ